เรียนท่านคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้านางสาวพรพิทักษ์ คนหาญ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหาร ขอนำเสนอผลงานเข้ารับการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านบริหารจัดการ กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
ข้าพเจ้าเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามตัวชี้วัดการประเมิน ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบหก ปีในการรับราชการครู ได้ยึดมั่นในหลักการ ครองตน ครองคน และครองงาน ทำให้การปฏิบัติงาน ด้านการจัดการเรียนการสอน และงานที่ได้รับมอบหมาย เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน โรงเรียน ชุมชน และมีคุณค่า บรรลุเป้าหมายต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเรื่อยมา ผลจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างหลากหลาย ทำให้ข้าพเจ้ามีผลงานและได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติทั้งในระดับนานาชาติ ระดับชาติ และระดับภาค อาทิเช่น รางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ ยี่สิบสอง เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาเข้ารับการคัดเลือกในระดับภาค ครูผู้ควบคุมทีมได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ครั้งที่ สิบ ระดับเครือข่ายโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย และรางวัลเหรียญทองระดับชาติ ครูที่ปรึกษาโครงงาน รางวัลเหรียญเงิน และ Special Award จากอินโนปาในงานประกวดโครงงานและนวัตกรรม สหพันธรัฐมาเลเซีย เป็นผู้มีผลงานระดับดี ประเภทบทความ ในโครงการ OBEC Fair Share and Learn ข้าพเจ้ายังได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและสังคม ในด้านวิชาการ เป็นครูที่ปรึกษาโครงงาน รางวัลระดับนานาชาติ ด้านการเป็นวิทยากรหรือคณะทำงาน การวิจัย หรือผลงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับด้านวิทยาศาสตร์ ในกิจกรรมความร่วมมือทางวิชาการ และกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างนักเรียนและครู จาก Hiroshima University และ Oyama College Kosen ประเทศญี่ปุ่น ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการประชุม กิจกรรมสำคัญ ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน การประเมินตัวชี้วัดเฉพาะ คุณลักษณะของครูและการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีความเป็นประชาธิปไตย ใช้เทคนิคและทักษะการสอนที่หลากหลาย ให้ความยุติธรรม มีข้อตกลงในชั้นเรียนที่ทุกคนยอมรับร่วมกัน รวมทั้งประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง จากการเป็นครูในโรงเรียนวิทยาศาสตร์ ข้าพเจ้าจึงได้มีการสำรวจและวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลในรายวิชาที่สอน ศึกษาหลักสูตร โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีศักยภาพสูง ได้จัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ทั้งฉบับย่อและฉบับเต็ม ร่วมกับคณะครูผู้เชี่ยวชาญ จากมหาวิทยาลัยพี่เลี้ยง ใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบ Active Learning ร่วมกับ สเต็ม ศึกษา มีการพัฒนาสื่อจากกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ให้มีความทันสมัยเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน เช่น จัดทำเอกสารการสอนในรูปแบบ อีบุ๊ก เปิดห้องเรียน Google Classroom และมีเว็บไซต์เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่านอุปกรณ์ ไอ ที แอปพลิเคชัน เกม และ ซิมูเลชัน ซอฟต์แวร์ต่างๆ ข้าพเจ้าจัดกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมได้ครบถ้วนตามธรรมชาติของวิชา เน้นฝึกทักษะกระบวนการคิด ข้าพเจ้าจึงได้คิดค้นนวัตกรรม และได้เลือกรูปแบบการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ด้วยการแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ เพื่อพัฒนาพหุปัญญาและทักษะหลายด้าน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหาร ซึ่งจากรูปแบบของการแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ นักเรียนต้องค้นคว้าทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับโจทย์ พร้อมทั้งวางแผนและออกแบบการทดลองเพื่อหาคำตอบ จึงต้องใช้ทั้งความรู้ในด้านทฤษฎี ทักษะการคิด การแก้ปัญหา การทำงานร่วมกับทีม การนำเสนอในเวลาจำกัด การจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ติดตามพฤติกรรมของนักเรียน และแก้ไขสถานการณ์ได้เหมาะสม ทั้งช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ การจัดบรรยากาศทางกายภาพ จัดชั้นเรียนโดยคำนึงถึงความสะอาด ความปลอดภัย ความสะดวกในการทำกิจกรรม การวัดผลประเมินผล เลือกใช้วิธีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย ตามเป้าหมายของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมทั้งนำผลการประเมินมาพัฒนา และเผยแพร่ทางเว็บไซต์ ผลที่เกิดกับผู้เรียนอย่างเห็นได้ชัดคือ มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครบทั้ง แปด ข้อ อยู่ในระดับดีมาก มีโครงงานและนวัตกรรม ได้รับรางวัลจากการไปแข่งขันในเวทีนานาชาติ ได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับชาติ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ได้เข้ารับการพัฒนาตามโครงการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล เข้ารับการอบรม และฝึกปฏิบัติงานจริงระยะสั้น ที่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ นอกจากนี้ยังได้เป็นวิทยากรให้บริการวิชาการ เพื่อขยายผลการจัดการเรียนการสอน และการใช้ห้องปฏิบัติการโครงการขยายผลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการพัฒนาคุณภาพวิชาการ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ เป็นวิทยากร สอนเตรียมความพร้อมโอลิมปิกวิชาการ เป็นคณะกรรมการในการตัดสินการแข่งขัน ทักษะทางวิชาการ ส่งเสริมสนับสนุน ให้นักเรียน เข้าร่วมการประกวดโครงงานของ วาย เอส ซี จนได้เข้ารอบระดับประเทศ